ไปหยังอีกเกาะ สิไปหยังอีก หือ
หือ
เจ้าไปหยังอีก มื้อนี้มื้อนี้
มื้อนี้
ช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดแมคโครแหม
เพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นเฮ็ดไปตั่ว
เจ้าสิไปหยัง
ไปเบิ่งไฟล้าน
โอ๊ย หน้าที่ของก็บ่อยู่บ่เซาบ่ให้เบิ่ง สิจับ
ทีมงานก็สิเอาบั้งไฟไปจูดนำ
โอ๊ย บ่ได้ เพิ่นสิมาเฮ็ดรถเฮ็ดแอวรถให้ จับคนนี่มัดใส่บั้งไฟล้านขึ้นไปนำอาดลาดเดะนี่ เอาไว้เดะนี่คัน ฟ้ามันก็บ่ทันเปิดมันสิเห็นควันเห็นไงหยังสิฟ้าวไปหยัง ก็ยังว่าเพิ่นสิมาเบิ่งรถแมคโคร
ไปสำนักงานจักคราวก่อน สำนักงานบั้งไฟ <laughs>
เอาเชือกไปนำเด้อ จับใส่มัดใส่หางบั้งไฟไปโลดบัดนี้ ไปนำหางบั้งไฟโลด คันบ่อยากเฮ็ดหาผู้ใหม่มาเฮ็ด หาผู้ใหม่มาดูแล
ผู้ใดล่ะ หาเอาเด้อ
<laughs> มันบ่อยากเฮ็ดเดะ มันลูบลูบคลำคลำอยู่นี่ ยังว่าเพิ่นสิมาเบิ่งรถเบิ่งรถ ข้อยเบิ่งบ่รู้เรื่อง
เบิ่งหยังเขาสิมาเฮ็ดอันนั้นพู้น บ่ได้เบิ่งหยังดอก บ่ได้เบิ่งหยังนำเขาดอก แค่ อั่น
เพิ่นสิมาเฮ็ดหยัง
เพิ่นสิมา อั่น แก้ไอ้ฝาสูบ ฝาสูบมันที่เพิ่นเฮ็ดงานแต่กี้น่ะ ฝาสูบเรามัน น้ำรั่วแต่กี้น่ะ ที่เฮ็ดน่ะ
อืม อืม
งานบ่ผ่านก็เลยแจ้งเขาไป มันรั่วอีก
เอ้า คือว่าสิเปลี่ยนอิหยังอันนั้น
หือ
คือว่าแอวมันหลวมอิหยัง
บ่ บ่เกี่ยว เจ้าบ่รู้เรื่อง
<laughs>
เปลี่ยนแอวไส
ก็เจ้า
ผู้ใดเขาสิมาเปลี่ยนให้แอว
<laughs>
หือ
ก็เจ้าหั้นล่ะว่าเพิ่นสิมาเปลี่ยนกับยางกับอิหยังหั้นน่ะ
เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง
ก็ยังบอกว่าให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งนำเพิ่น
ยางแท่นเครื่องเขาก็จะเปลี่ยน ก็ได้เสียเงินให้เขานั่นล่ะ
จอบแต่สนีแหม
ก็เอาเงินให้เขาโลด เอ้า มันเป็นหยังมันเสียบ่
จอบแต่สนีจับมัดยัดใส่หางบั้งไฟไปอาดลาดนำควนบั้งไฟพู้นเด้อบัดนี้ <laughs> ออกนอกโลกพู้นเด้อบาดนี้ <laughs> สิได้ออกนอก ไปนำหางบั้งไฟพู้นเดะ นอกโลกพู้นเดะ <laughs>
เอาน้ำบักหลาดิ
ได้หยังล่ะแม่ ได้กิน
นี่หยังไม่เป็นสี
ปล่อยเด้เนาะไปใส่มันใส่อิหยัง
นี่ไหม
อิหยัง
มันคือม่วงสิ นี่
มันหะแล้ว มันหะ หะอิหยังบ่ไปหะ แน่รถมันมีหยังหะอยู่ติ
บ่
หะกับพื้นกับหยังติ ฉันจะมัดเธอไปกับหางบั้งไฟ เธอเข้าใจไหม <laughs> ฉันบอกให้เธอดู รถเธอก็ไม่ดู พู้นน่ะ เตรียมการอย่างใหญ่พู้นน่ะ เว้ามาแล้วยัง ค้อนใส่ เอาจักบาดนี้
เห็นไหมกอกล้องอันนั้น แนวขา
เห็นหยัง
แนวขากล้องไม่เห็น
บ่เห็นนำดอก โยนถิ้มใส่ถังขยะแล้ว จักเอาไว้ไส นำเมี้ยนมันสิเห็นเดิน ผู้หนึ่งใช้ผู้หนึ่งให้คนหนึ่งนำหานี่ เตรียมท่าแล้วพี่น้อง เตรียมท่าแล้ว ไปอีหลีเดะเดี๋ยวนี้ ไปอีหลีเดะบัดนี้ บอกแล้วบอกแล้ว บอกให้เบิ่ง แล่นสิไปธุระ
เข้ามาไปพวกบอก
ข้อยไปธุระเด้อ จับขามันยาวยาวมัดใส่หางบั้งไฟนี่
ไปได้จนถึงเที่ยง
ฮอดเที่ยง
ไปธุระก็ไปได้ถึงเที่ยงนะ
ยังว่าสิไปธุระธุระ อยู่เรือนก็บ่อยู่ อยู่ก็บ่ได้